มีคำถามจากคนในกลุ่มติวครูแอมมี่นะคะสอบอำเภอมีหน้าที่พิพาททางอาญาด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอตอบคำถามแบบนี้นะ ก่อนอื่นต้องตอบคำถามแบบนี้ก่อนว่าไม่ใช่ไม่เกิน 2 ล้าน ต้องไม่เกิน 200,000 ค่ะสำหรับอำเภอ ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะคะ ฉบับเนี่ยอัปเดตล่าสุดนะ มาตราที่ 61/2 นะ พูดถึงอำเภอเขาบอกว่าให้มีคณะบุคคลค่ะทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยและประนอม ข้อพิพาทของประชาชนอ่ะทีนี้เรามาดู 61/2 มันจะเป็นเรื่องแพ่งคืออ่ะเป็นข้อพิพาททางแพ่ง ที่ดิน มรดก หรือแพ่งอื่นๆ แต่ต้องจำไว้ว่าทุนทรัพย์ไม่เกิน 200,000 บาทหรือมากกว่านั้นตามที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกา อันนี้เรื่องแพ่งนะคะ แล้วต่อมานะคะ คือ อีกอันหนึ่งคือเรื่องอาญา บรรดาความผิดที่มีโทษทางอาญาที่เกิดขึ้นในอำเภอนะคะ ก็ถ้ามันเป็นความผิดอันยอมความกันได้ ก็ถือว่าโอเคนะ ให้ไกล่เกลี่ย แต่ไม่เกี่ยวกับความผิดที่เกี่ยวกับเรื่องของเพศ โอเคไหมชัดเจนเนาะ แล้วถ้าเกิดว่ากรณีที่ผู้เสียหายกับผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยไม่ยอมตามที่ไกล่เกลี่ยคุยกันแล้วไม่รู้เรื่องนะคะ ให้จำหน่ายข้อพิพาทนั้นน่ะเพื่อเป็นประโยชน์ในการแก่การที่ผู้เสียหายจะไปดำเนินคดีต่อ อายุความการร้องทุกข์ให้ไปตาม กฎหมายอาญาเลย สรุปคืออำเภอนะคะเขาสามารถไกล่เกลี่ยได้2แบบก็คือทางแพ่ง ทางแพ่งก็จะแบ่งเป็นแพ่งที่ดินมรดก แล้วก็แพ่งอื่นๆที่มีทุนทรัพย์ไม่เกิน 200,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่าจะเกินตดในพระราชกฤษฎีกา ส่วนทางอาญาก็จะต้องไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศนะคะ แล้วก็พยายามจะให้ไกล่เกลี่ยประนอมกันให้ได้ แต่ถ้าเกิดประนอมกันไม่ได้ก็ต้องจำหน่ายนะคะเป็นไปตามอายุความของประมวลกฎหมายอาญาค่ะ ใครนะคะไม่อยากพลาดนะคะ ติวดีๆจากครูแอมมี่อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กด แจ้งเตือนไว้นะคะ บอกเลยว่าเนื้อหาเรื่องกฎหมายเนี่ย พระราช บัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะมันใช้สอบได้ทั้งท้องถิ่นสพฐ หรือว่ากพคือหน่วยงานราชการอื่นๆนะคะ แล้วตอนนี้ครูแอมมี่ก็มีเปิดติวฟรีแล้วนะ ก็ไปที่บ้านแดงแอปแดงพิมพ์ว่าครูแอมมี่นะคะ หรือใครสนใจ อยากจะได้ติวฟรีอะไรเงี้ย ลองพิมพ์นะคะ A1 พิมพ์ A1 นะคะ แล้วเดี๋ยว มาเจอกันเป็นแนวข้อสอบฟรี 800 ข้อค่ะ